สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ชายหาดพัทยานะคะ วันนี้มาลงพื้นที่กับมูลนิธิอิสรชนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันว่าที่พัทยาเนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในเวลานี้นะคะ แล้ววันนี้ผมก็มีโอกาสมาพูดคุยกับกลุ่มหมอนวดนะคะ หลาย ๆ ท่านก็โอดครวญกันเลยในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงนี้ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวหรือโอเคมีนักท่องเที่ยวคนไทยก็จริง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มานวดอะค่ะเขาก็จะไปเที่ยวในส่วนอื่น แต่ว่าเรื่องการนวดเรื่องอะไรเนี่ยก็ <laughs> แทบจะไม่มีบางวันเขาก็ไม่มีลูกค้าเลย หรือบางวันก็มีลูกค้าเพียงแค่2ท่านนะคะ ซึ่งก็ลำบากนะคะ ถ้า ยังเป็นต่อไปแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้สถานการณ์ของที่พัทยาเป็นยังไงบ้าง
แย่มาก
แย่มากเลยเหรอ
แย่มากเลย
คือไม่ดีขึ้นเลยเหรอคะหลังจากที่
ไม่
โควิด
ไม่ค่ะ
น้อยลงแล้วอะเนาะ
ไม่
นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมา
ไม่
คือก่อนหน้าโควิดนี่คือ
เขามีนะปกติก็มีนักท่องเที่ยวนะพี่ไม่ใช่ว่าไม่มี
แต่เขาไม่มานวด
ใช่เพราะว่าเขาก็อยู่นานเนาะคนเราก็ต้องใช้ต้องกินเนาะ
อืม คือนักท่องเที่ยวก็เป็นคนไทย
นักใช่สุด
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นรายได้ของเราก็
แย่ลง
แย่ลงลดลงเลยเกิน
แย่ลงมาก
50%
ถูก จาก
แล้วเราแก้ปัญหาแก้ขัดกันยังไงได้บ้าง
ก็อยู่ไปวันๆนะพี่
อืม
ตามยถากรรม
อืมจริงเหรอ
จริง จริง
แต่ก็คือเจ้าของร้านก็ยังดูแลเราอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะก็มีบอสช่วย
อืม ทั้งหมดมีกี่ชีวิตคะที่ร้านนี้
12 12
ประมาณ12คนใช่ไหม 13คน
13 คน
ซึ่งถ้าต่อวันเนี่ยมีลูกค้าสัก คนละสักหนึ่งคนไหม
ไม่
ไม่เลยเหรอคะ
ไม่
ถ้าทั้งร้านนี่ลูกค้าประมาณ
สองคน
2คน
ใช่
แล้วเราสลับกันนวดยังไงคะเนี่ย
ไม่สลับค่ะก็จะมีคนลูกค้าก็จะมี
เรามีคิวอยู่แล้ว อ๋อลูกค้าเป็นลูกค้าประจำ
ใช่ก็จะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาจะเลือกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
แล้ววางแผนยังไงต่อไปในอนาคตอะคะ
อืม
หมายถึงว่าถ้าสมมติลูกค้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะทำยังไง
ผูกคอตายค่ะพี่
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
พูดเล่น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  ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป
อืม แต่อย่างน้อยเรามีบอสที่ดูแลก็ยังถือว่าโอเคเนาะ
ค่ะ
โอเคนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะสะท้อนเกี่ยวกับเศรษฐกิจในช่วงนี้
แค่เขาเปิดประเทศมันก็ดีไงพี่อย่างน้อยๆอ่ะรัสเซียมันก็เข้ามาเนาะ
อืม อืม
มันก็มานวดมาอะไรอย่างเงี้ยน่ะอันนี้
ถ้า
ปิดอย่างเดียวเลยตายบอกได้เลยพี่ตาย
อืม ถ้าอย่างนั้นในมุมมองของเราเราอยากให้ทำอะไรบ้างคะเปิดประเทศ
โอ้อยากให้หนึ่งอยากให้เปิดประเทศอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนาะหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มีรายได้นะพี่
อืม อืม
อันนี้เหมือนอยู่เป็นวันจริงๆอ่ะ
อืมแล้วเราไม่กลัวโควิดหมายถึงว่าอย่างบางคนเขาบอกว่าถ้าเปิด
หนูยอมนะ
ยอมใช่ไหม
หนูยอมถ้ามันเปิดประเทศหนูยอมหนูว่ามีค่าเท่ากัน
อืม
พี่ก็คิดดูว่ามีโควิดกับไม่มีโควิดสู้มีโควิดดีกว่า
อืมอย่างน้อยมีรายได้เข้ามาถูกไหมอืม
ถูก เคยเขาจะมาได้เขาก็มาไม่ได้
อืม ก็อย่างที่ปุ่มทำงานอยู่ก็จะมีการแบบคนเร่ร่อนก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะอย่างบางคนเขาตกงานเนี่ยเขาก็ออกไปใช้ชีวิตในที่สาธารณะ
ถูก โจรก็เยอะนะพี่ตอนเนี้ย
โจรเยอะใช่ไหมคะ
มากเขาบอก
โจรแบบ จี้ปล้น จี้
ถูก
ดึงกระเป๋ากระชากกระเป๋า
กลางวันแสกๆค่ะพี่ตรงนี้เลยนะ
เอาเหรอ
เอาทองมา5 บาทเอาได้ไงทองที่ว่าทอง5 บาทหนัก
โอ้เอาจากคอไปเลยเหรอ่ะ
จากคอไปแล้วรถสองแถวนี่ นั่งอยู่ตรงนี้นี่
โอ้ นี่แหละเป็นสิ่งที่ต้องระวังเนาะถ้าเศรษฐกิจยิ่งย่ำแย่มากเท่าไหร่ก็จะเกิดโจรผู้ร้าย
ประชาสัมพันธ์ไม่ให้ประชาชนแตกตื่นกันไปมากกว่านี้ครับ อยากให้เขาอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้เพราะว่าทุกวันนี้เราก็มีมาตรการใส่แมสล้างมือ พกเจลอนามัยใช่ไหมก็อยากให้เขาอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้ เพราะว่ามันก็มีทางรักษาแล้วก็รักษาหาย มันก็ไม่ได้เป็นแล้วก็ตายเลย
แล้ววันนี้ผมมีโอกาสได้ใช้รถสองแถวนะคะเช่าเหมาคันเลยซึ่งคนขับเป็นผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวไปคุยกับเขากันว่าสถานการณ์ตอนเนี้ย เขามีลูกค้าเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเก๋ค่ะ
ชื่อเก๋ คุณเก๋เป็นสาวสวย ขับรถสองแถวทำมานานหรือยังคะอาชีพนี้
5 ปีค่ะ
5 ปีแล้วโอ้ช่วงนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่มีลูกค้าเลยค่ะ
ไม่มีลูกค้าเลยเหรอ ก่อนหน้าโควิดนี่คือ ลูกค้าเยอะ
เยอะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นต่างชาติ เขาก็เช่าเหมาคันไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้แทบไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
สักอาทิตย์หนึ่งนี่ได้สักกี่ลูกค้ากี่คน
ได้สัก
กี่เที่ยวอ่ะ
ถ้าพูดถึงเหมาเนี่ยถ้าได้สักสองเหมาตอนหนึ่งอาทิตย์นี่ดีใจแล้วค่ะ
กี่กลุ่ม โอ้นั่นคือที่สุดแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ถือว่าโชคดีแล้ว
อยากให้ภาครัฐช่วยอะไรเราปะคะตอนนี้ สิ่งที่คิดว่าเขาจะช่วยได้
อยากให้เปิดสนามบินบ่อยๆแต่ก็เข้าใจว่า มันยังไม่น่าจะทำได้หรือยังไงแต่ว่ารายได้เรามาจากต่างชาตินะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีต่างชาติ พัทยาก็ไม่มีรายได้ไม่มีอะไร
อืมเพราะเห็นเมืองเงียบสงบมาก
ใช่คนไทยก็ย้ายกลับหมดค่ะเพราะเขาไม่มีงาน
อืม ไม่มีงานก็ย้ายกลับถิ่นฐานไปอยู่บ้านตัวเอง
ใช่เราก็ยิ่งแย่เพราะว่า เราหวังกับต่างชาติก็80%คนไทยนี่นิดหน่อย
อืม
ขนาดคนไทยนิดหน่อยก็ยังกลับต่างจังหวัดกันหมดอย่างนี้ก็ รายได้แทบไม่มีเลยค่ะ
ก็แย่หมด อืมเพราะว่าพี่ทำในส่วนของรถสองแถวที่เป็นเช่าเหมาทั้งคันใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ได้วิ่งเป็นรอบๆอืม
ก็ถ้าไม่มีงานเหมาก็วิ่ง
อืม
ก็จะไปแย่งกันกับเพื่อนๆได้คนละ
เข้าคิว
สองคนสามคนมันไม่คุ้มค่าน้ำมันหรอกค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่เก๋จะมาขับรถเนี่ยค่ะเมื่อก่อนทำอะไรอยู่เอ่ย
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะเกี่ยวกับโรงแรม
อ๋อ อ๋อทำการโรงแรมด้วยทำในอยู่ในโรงแรมใช่ไหมคะ
ใช่
อืมแล้วทำไมถึงย้ายกลับมาที่พัทยา
มีน้องชายขับอยู่ค่ะเขาชวนมา
อ๋อแล้วเขาบอกรายได้ดี
รายได้ดี
เราก็เลยมาใช่ไหมคะ
ใช่
และนี่เป็นรถเราเองเลยไหมคะหรือว่าเราก็เช่าขับหรือยังไงคะ
รถเราเอง
อ๋อ เป็นรถเป็นของตัวเองเลยอืม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะเนอะ
ใช่ค่ะต้องส่งรถ
เออ
เราจะทิ้งตรงนี้ไปก็ไม่ได้เพราะเรามีสัญญาติดอยู่กับการเช่าเบอร์อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเช่าก็สบายเลยเราจะทิ้งไปเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อ เออ
คนเช่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
อ๋ออยากขับเมื่อไหร่ก็ขับ
ใช่
อืมแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ถูกไหมคะ
แค่มี ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลย ก็ต้องทำต่อไป <laughs> ถึงแม้จะลูกค้าจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปอะนะคะ
ใช่ ตอนนี้ก็อยากกลับแล้วค่ะ
อยากกลับกรุงเทพเหรอ
อยากกลับเมืองกาญเป็นคนกาญจนบุรี
อ๋อ อ๋อ เอาแล้วถ้ากลับไปเมืองกาญทำอะไรอะ
ก็อย่างน้อยค่าใช้จ่ายมันไม่มีอะค่ะ ไปทำอะไรนี่ยังไม่รู้เหมือนกันใช่ค่ะ
อ๋อบ้านเรา อ่าเป็นบ้านเราเองก็คิดถึงกับที่บ้านเนาะ
ใช่
อื
ก็ยังกินอยู่นี่มันหาไม่ครบกินควักออกจนเกลี้ยงหมดแล้วค่ะตั้งแต่ที่เก็บมา4-5 ปีเนี่ย
เพราะว่าอย่างอยู่ที่นี่เราต้องค่าเช่าบ้านอย่างงี้ใช่ไหมคะค่าเช่าห้อง
ใช่
แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่ากินอะไรต่างๆนั่นแหละหลายคน
ใช่ค่ะ ค่าเช่าบ้านเขาลดให้3 เดือนแรกเขาก็ลดให้อยู่1,000แต่ตอนนี้มันก็คือเขาก็คิดปกติมา2 เดือนแล้วค่ะ
อืม เขาเองก็คงจะไม่ไหว
ใช่
<laughs> ถ้าแบกแบบเยอะๆ
เขาบอกเขาก็ต้องส่งธนาคารเหมือนกัน
หลายๆห้อง เออทุกคนก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่าย อย่างนี้ถ้าเช่าเราคิดเป็นรอบหรือยังไงคะหรือคิดเป็นวันหรือยังไง
แล้วแต่เจอลูกค้าค่ะแล้วแต่คุยกัน
อ๋อ
บางคนเขา
ดูตามงานเนาะ
ไปไม่นานแต่ว่าเขาไปไกลอย่างเงี้ยเราก็ต้องบวกค่าน้ำมัน
อืม
แต่บางคนไปใกล้ๆแต่ใช้เวลานานเนาะ
มันก็คิดเวลาเพราะเวลาเราต้อง เสียไปแต่ว่าช่วงนี้ก็คง ลดหย่อนให้อะเนาะ <laughs> ใครใครมีอะไรให้ฉันไปดีกว่าฉัน อยู่นิ่งๆเนาะอยู่นิ่งๆก็เบื่อ
ดีกว่าซอยไปหา10 บาทแบบเนี้ยบางทีเราไม่ได้แบบนี้แบบเขานะ
อ๋อ เพราะแย่งกันใช่ไหม
แย่งกันค่ะเพราะว่าเรามีกันหลายคัน
คือถ้าสมมุติว่า อืม อันนี้เขาเก็บหัวเราแค่10 บาทเองอะ
ใช่
วิ่งตลอดสายอะนะ10 บาท
ใช่
แต่เมื่อก่อนเคยมีข่าวที่แบบว่า โดนกันแพงๆอะนะ หมายถึงตอนนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
บางทีควบคุมกันไม่หมดหรอกค่ะเพราะว่าคนขับมันไม่ใช่แค่คนสองคน10
อืม
คนอะไรอย่างงี้เนาะ หลายร้อย
อืม
แต่ถ้ามีผู้โดยสารร้องเรียนเราก็ คือประธานสหกรณ์เขาไม่อยู่เฉยอยู่แล้ว
อืม
ต้องตักเตือนหรือว่าไม่งั้นก็พักรถไปเลย
อืม
คือข่าวออกแต่ทางเสียไงคะแต่บทลงโทษเราก็มี
ใช่
แต่ว่าเวลาลงโทษเขาไม่ได้ลง
อืม
ข่าวให้เรา
ใช่ใช่ และนี่ก็คือเสียง ส่วนหนึ่งนะคะของ พนักงานที่ทำงานอยู่ที่พัทยานะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ของพัทยาณปัจจุบันนะคะ เดี๋ยว ครั้งหน้าไปติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องคนไร้บ้านหรือว่าคนเร่ร่อนนะคะผมจะนำเสนอในส่วนของความเดือดร้อนของเขา อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ